สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิว และก็สอนวิธีการใช้งานนะครับ ในการใช้หมวดนะครับผม PC หมวดนะครับ หรือว่า Desktop หมวดนะครับ ในตัวเจ้าตัวนี่เลยก็คือ HONOR Magic 5 Pro ครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับ เช่น หมวดที่เป็นแบบ Mirror หรือว่าการสะท้อนหน้าจอไปยังมอนิเตอร์ของเรา หรือว่าจอภาพนะครับ หรือว่าจอทีวีนะครับ แล้วก็อีกหมวดนะครับคือ Desktop Mode ครับ ซึ่งใช้งานเปรียบเสมือน PC แบบพกพาของเราครับ ใช้ Office 365 นะครับผมในการดู YouTube ในการดู Netflix ก็สามารถใช้งานได้อย่างหลายรูปแบบนะครับ วิธีง่ายๆครับ อย่างแรกครับผมเราเตรียมนะครับผมตัวมอนิเตอร์ของเราเอาไว้ใช้งานครับ แล้วก็เชื่อมต่อเมาส์ตัวนี่ครับ แล้วก็ตัวเมาส์ตัวคีย์บอร์ดผ่านตัวบลูทูธของเราได้เลยครับนี่ผมก็เชื่อมต่อลำโพงครับ เชื่อมต่อลำโพงนี่ครับ กดลำโพงในการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเมาส์ เชื่อมต่อคีย์บอร์ด ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยครับ ในการใช้งานนี้ผม connect 3 อย่างด้วยกันเลย เพื่อว่าเวลาผมเชื่อมต่อใน Desktop Mode ก็สามารถกระจายไปยังพวก device ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายครับ ก็สามารถใช้ Office 365 ลื่นไหลดีครับ เพราะว่าผมก็ใช้ตัวนี้แหละในการต่อ แล้วผมก็พิมพ์เอกสาร ซึ่งมันก็ดีมากเลยนะครับในการใช้งานนะ นี่ผมจะขอเชื่อมต่อเลยครับ อย่างแรกเราก็เตรียมนะครับ สามารถเชื่อมต่อเป็น Wireless ก็ได้ หรือว่าเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type C นะครับ ซึ่งพอร์ต Type C ของผมครับ ก็สามารถรองรับเป็น PD Charge ผมใช้งานไปด้วยชาร์จไปในตัวด้วย ซึ่งก็ไปหารุ่นที่มันเยอะๆครับตลาดตอนนี้คือเป็น PC แบบว่าในการเชื่อมต่อผ่านตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อที่เป็นแบบว่าตัว PD ได้หมดแล้วครับ ผม Type C แล้วก็เป็นตัว Display ออกหน้าจอได้เหมือนกันครับ อย่างแรกง่ายๆครับ ผมขอเชื่อมต่อเลยครับ เสียบเข้าไปตรงที่ชาร์จเลยครับ 1 ครั้ง นี่กดเปิดตรงหน้าจอของเราสักครู่ครับ นี่ครับ พอเปิดแล้วการชาร์จแบตก็จะชาร์จไปด้วย แล้วหน้าจอก็จะแสดงผลแบบ Mirror ครับ ในการแสดงผลเป็นแบบ Mirror หรือว่าการสะท้อนหน้าจอของเราไปยังตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้อย่างลื่นไหลดีมากครับ เห็นไหม นี่ เวลาเข้ากล้องก็สามารถเข้ากล้องได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งมัน smooth มากเลยเห็นไหมครับว่ามัน smooth จริงครับในการใช้งานตัวนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ เวลาเราดู YouTube เราก็สามารถดูได้ แต่ไฮไลท์ของมันไม่ใช่หมวดนี้นะครับ ก็คือหมวด Desktop Mode แล้วกันครับ ผมดู YouTube ผมเข้า YouTube ไปดู นี่ ขอดูแบบฟังเพลงครับ ผมฟังเพลง แล้วก็สามารถไปหาฟังเพลงได้ดี ตัวอย่างเช่นผมจะฟังเพลงนี้ นี่ หรือว่าจะฟังตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็ smooth ลื่นไหลดีนะในการใช้งาน นี่ครับ แล้วก็สามารถปรับให้มันเป็นแนวนี้ได้ เหมือนเราใช้งานแบบ อันนี้จอนี้มันเชื่อมต่อผ่าน 4K ได้ครับ แล้วก็เปิดแบบ 4K เลยเห็นไหม อันนี้ถ้าเราเชื่อมต่อผ่านพอร์ตนะครับ มันก็รองรับแค่ 1080p นะครับ นี่ ถือว่าในการ mirror คือ smooth มาก นี่ถือว่าในการสัมผัสในการสะท้อนหน้าจอมัน smooth มากเลยครับกับ CPU Snapdragon 8 Gen 2 ทำงานดีมากทุกอย่างดีมาก เล่นเกมเหมือนกันครับ เราก็สามารถเล่นเกมแบบจอใหญ่นะครับ เพื่อใช้โหมดต่างๆ เราก็สามารถสะท้อนได้เลยในการใช้งานนี้ก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ล็อกอินเข้าไปเล่นเกม ก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลได้เลยครับ เหมือนเราสะท้อนหน้าจอไปยัง cast เกมก็ได้นะ ตัวนี้ถือว่าจบครับในการใช้งานนี่ลื่นไหลไปดูนะครับผมในโหมด Desktop Mode นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนี่ครับ มันจะเขียนว่าแบบนี้ครับนี่ การฉายแบบง่ายครับ เชื่อมต่อแล้วนี่เราก็ไปที่คำว่าโหมดการฉายครับ นี่เราเรียกว่าสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ก็คือโหมดแรก ถ้าโหมด 2 คือโหมด Desktop นะ ก็คือจำลองประสบการณ์ใช้งานแบบ PC บริการนี้จำเป็นต้องเข้าถึงไฟล์แล้วก็ยอมรับไปครับ เรียบร้อยครับ แล้วหน้าจอครับก็จะเป็นแบบตัว touchpad ซึ่ง touchpad ก็ดีมากนะในการใช้งานครับ บอกเลยว่า touchpad คือมันเป็นแบบมัน smooth มาก ถ้าใครใช้ไม่ถนัดก็คือใช้ตัวเมาส์ได้นะครับ เมาส์ก็สามารถใช้ได้ นี่เมาส์ก็สามารถใช้ได้ touchpad ดีครับ เวลาผมอยากคลิกนะครับ นี่แล้วก็สามารถกดได้นี่ครับ บอกเลยว่าเวลาเราจะคลิกนะครับ คลิกขวาปุ๊บแตะ2ครั้ง ถ้าเราจะเลื่อนแบบนี้ครับได้เลย สมมติผมจะเข้าไปที่แกลเลอรี่ double click ครับ เหมือนเราใช้กับเมาส์เลย ถ้าเราอยากลากครับ เราก็กดค้างไว้นี่ครับ1ครั้งเราก็จับลากได้ ซึ่งมันใช้งานได้อย่างง่ายดายมาก ซึ่งพีชอบมากเลยครับ กับตัวนี้บอกเลยว่าชอบจริงนี่ มัน smooth มาก มันลื่นมาก มันลื่นจริงเห็นไหมว่า ถ้าเราเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type C ที่เป็น PD ครับ มันจะมีรูปไฟฟ้าชาร์จ ซึ่งเราสามารถใช้งานทั้งวันได้ครับ สบายๆในการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเช่นนะครับ ผม จะดูรูปนะครับ นี่อันนี้ผมใช้เมาส์ครับ เมาส์คีย์บอร์ดก็สามารถรองรับได้เลยนะครับผม เห็นไหม แล้วก็สามารถพิมพ์คีย์บอร์ดเราได้เลย นี่ครับ สมมติตัวอย่างเช่น ผมจะดูรูปนะครับ จะดูรูปที่เป็นตัวนี่ครับ ผมไปถ่ายรูปมา นี่ผมจะดูรูปที่เป็นแบบนี้ นี่ครับ ผมก็สามารถซูมนะครับ นี่ขยายได้ปุ๊บเราขยายได้นะครับผม ก็เหมือนเราใช้ PC เลย ผมจะซูมนะครับ นี่ครับ อันนี้ zoom in เห็นไหมว่ามันสามารถใช้งานเลยครับ zoom out zoom out อันนี้คือการแคปหน้าจอครับ เดี๋ยวผมขอ zoom out ปุ๊บ กดครับ กดนิ้วลงแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับ คือมันใช้งานได้ smooth มากครับ และผมก็ชอบมาก นี่ครับ มันแบบเราแบบประสบการณ์ดีมากครับ ถ้าเราอยากขึ้นลงแล้วก็ปัด 2 นิ้วครับ ผมลากไปลากมา คือมัน smooth จริงครับ อันนี้ผมขอยืนยันเลยว่าในการใช้งานคือดีจริง ตัวอย่างเช่น ผมจะดู YouTube นะครับ ผมก็เอานิ้วไปปุ๊บ นี่ ก็จับไปที่ YouTube ปุ๊บ นี่ครับ คือมันแบบตอบสนองดีมากเลยอ่ะ ตัวทัชแพดที่ออกแบบคือดีมาก อันนี้ผมขอชื่นชมเลยครับในการออกแบบนะ นี่ปึ๊บ แล้วก็สามารถถ้าผมเปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับผม นี่ ปึ๊บ เสียงเรา นี่ครับ เสียงมันก็จะออกทางตัวบลูทูธนะครับ แล้วก็สามารถออกได้ครับผม นี่ ซึ่งผมว่ามันเป็นโหมดที่มันโอเคมากแหละ ในการใช้งานตัวนี้ มันจบครบนี่ครับ เราสามารถเรียกว่าให้โทรศัพท์ของเราออกแบบไหนหรือว่าอัตโนมัตินี่ครับ เราก็เปิดเพลงได้เลยครับผม นี่ตัวอย่างเช่น ผมจะออกให้มันออกทางสมาร์ทโฟนของผม นี่ครับ เสียง ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหม เสียงก็จะออกลำโพงที่มันออกทางโทรศัพท์ของเรา นี่ครับ ตั้งค่าง่ายครับ ไปที่เครื่องหมายเสียงครับ แล้วก็เลือกที่เป็นโทรศัพท์ของเรา เพราะว่าหน้าจอมอนิเตอร์ผมอ่ะ ถ้ามันมีเสียงอ่ะ ถ้าหน้าจอมอนิเตอร์ผมมีเสียงครับ บางรุ่นมันมีเสียงเนาะ มันก็จะออกทางหน้าจอผม แต่ผมให้เป็นที่โทรศัพท์ของผมนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อไปอย่างบลูทูธ มันก็จะออกไปทางบลูทูธนะครับผม ซึ่งมันก็ smooth ครับผมในการใช้งาน นี่ ผมชอบมาก ใช้เมาส์อ่ะ เหมือนเราใช้ PC จริงๆเลยในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันคุ้มมาก มันลื่นอ่ะ รู้สึกว่ามันลื่น smooth feeling แบบคือดีมาก แล้วผมเปิดได้หลายแท็บด้วยนะครับ นี่ เปิดให้ดูเลย นี่ครับ เปิดเพลงเบาๆไว้ นี่ครับ ดูจะเปิดหน้าจอหลายหน้าจอค้างเลยครับ ผมจะเปิดตัวไฟล์ เปิด GPS นี่ คือมันจบ มันเปิดอะไรทุกอย่างได้หมดเลยครับ ดูครับว่าผมเปิดเยอะขนาดไหน อันนี้สามารถย่อขยายได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์แหละ มันดีมากอ่ะ YouTube เราก็ย่อขยาย YouTube สักนิดนึง นี่ครับ ตัวอย่างเช่น นี่ผมเบาเสียงลงกัน แล้วผมก็ไปที่นะครับผม ตัวที่แอปพลิเคชันเสริมนะครับ ก็จะมีหมวกต่าง ผมก็จะเปิดค้างไว้ ให้เลย ว่ามันสามารถเปิดได้เยอะขนาดไหน คือ 1 2 3 4 5 เปิด 5 แท็บแล้วครับตอนนี้ โหมันเปิดได้เยอะมาก เปิด Google Meet อีกก็ได้ นี่ เปิดอีกครับ ย่ออีก Google Meet เปิดอีก ผมจะเปิดตัวโหดมากคือตัว PowerPoint กับพวก Office 365 ดูครับว่ามันยังใช้งานได้อย่างดีมากเลยอ่ะ แบบ โห แบบ ผมจัดการเอกสารของผมเลยครับ ดู มันเป็นอุปกรณ์ที่แบบ เฮ้ยมันแบบมันใช้งานได้แบบใช้งานได้จริงอะครับดูผมเลื่อนไปเลื่อนมาได้หมด ซึ่งมันตอบโจทย์มากเลยในการใช้งานตัวนี้ บอกว่าเป็นโหมดที่มันแบบ มันโอเคมากอะใครแบบ เอาไปเสียบก็คุ้มราคามากๆแล้วครับอันนี้เป็นโหมดแบบว่าใช้งานนะครับนี่ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับนี่ครับ เอกสารเรา สามารถพิมพ์ได้นะครับผมก็พิมพ์เพิ่มได้นะครับผม นี่ปึ๊บเราก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยในการเชื่อมต่อได้เลยซึ่งมันก็รองรับ นี่ครับรองรับในการเปลี่ยนภาษานะครับ นี่โอ้ยซึ่งมันแบบ โอ้ดีมากอ่ะ เปิดได้เยอะมากบอกเลย เปิดได้เยอะมาก เปิดได้เยอะแบบสุดๆ โอ้โหเปิดได้เยอะแบบ เยอะมากอ่ะผมจะลองเปิดตัว Excel อยู่ครับ นี่ครับ ดูครับว่าผมเปิดได้เยอะขนาดไหน ดูเปิดเยอะมาก PowerPoint ผมก็เปิด Excel ก็เปิด แกลเลอรี่ภาพผมก็เปิดครับบอกเลยว่า มัน สุดยอดมาก ความร้อนตอนนี้ผมสัมผัสอยู่ในมือผมก็ไม่รู้ถึงความร้อนนะครับถือว่าจัดการในหมวด ตัว Desktop Mode ถือว่าดีมากอันนี้ผมให้10เต็ม10เลยในการทำในการ smooth มัน feeling ดีมากอ่ะมันดีจริงอ่ะในการสัมผัสในการกดนะครับซึ่งมันโอเคมากแล้วก็เราสามารถกดออกอะไรครับนี่กดออกก็ออกครับกดออกได้มันเปิดได้เยอะครับบอกเลยเปิดได้เยอะ นี่ ปึ๊บ ถ้าเราเล่นเกมครับก็สามารถเล่นได้เลยเนี่ยแต่มันก็จะเป็นหมวดที่ว่า feature บาง feature อาจไม่ได้ทำงานในโหมด Desktop ที่เขาบอกนะครับแต่ก็สามารถเล่นได้นะครับผมมันก็อาจจะไม่ 100% นะครับ นี่ แล้วก็พวกต่างๆก็สามารถใช้งานได้ Shopee ก็สามารถช็อปผ่านได้เลยนี่ครับ เราสามารถนะครับผมใช้งานหลากหลายรูปแบบนี่เปลี่ยน wallpaper ก็สามารถเปลี่ยนได้จะเอารูปที่เราใช้งานมาปรับเป็นโหมด wallpaper ก็สามารถปรับได้ซึ่งมันก็เยอะครับปรับขนาดหน้าจอได้จะเป็นใหญ่เล็กนี่ก็ได้ครับ ขยายได้ สร้างโฟลเดอร์ก็ได้ครับหรือว่า refresh ตัวหน้าจอซึ่งมันก็ตอบโจทย์ผมมากครับสำหรับวันนี้ผมจะขอรีวิวแล้วก็สอนวิธีการใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆเท่านี้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ